ได้เลยนี่คือสคริปต์วิดีโอรีวิวสำหรับช่องออโต้เกียร์ความยาว 850 คำเกี่ยวกับ 2025 Mazda Axela 3 ในรูปแบบภาษาไทยพร้อมแนะนำช่องตอนต้นและปิดท้ายด้วยการชวนติดตามช่อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องออโต้เกียร์ช่องของคนรักรถยนต์ทุกประเภททั้งรถใหม่รถมือสองรถยนต์หรูรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์หรือแม้แต่รถคลาสสิกที่หายากที่นี่เรานำเสนอข้อมูลรถยนต์อย่างครบถ้วนในแบบที่เข้าใจง่ายและละเอียดที่สุดสำหรับวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ Mazda Axela 3 รุ่นปี 2025 รถซีดานและแฮชแบ็กที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน และในปีนี้ Mazda ได้พัฒนารายละเอียดหอลายจุดให้ตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคใหม่มากยิ่งขึ้น Mazda Axela 3 ปี 2025 ยังคงเอกลักษณ์ด้านดีไซน์ที่เรียบหรูตามแนวทาง KODO Design อันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ภายนอกถูกปรับปรุงให้มีความเฉียบคมยิ่งขึ้นโดยเฉพาะบริเวณกระจังหน้าและไฟหน้าเลดที่ให้ความรู้สึกทันสมัยพร้อมเส้นสายที่ไหลลื่นจากหน้ารถไปถึงท้ายรถอย่างกลมกลืน เสริมด้วยล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 17-18 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย และสีตัวถังใหม่ที่เพิ่มเข้ามาให้เลือกมากขึ้น เช่นสีแดง Soul Red Crystal และสีเทา Polymetal Grey ที่เพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนน ภายในห้องโดยสาร Mazda Axela 3 รุ่นใหม่ยังคงเน้นความพรีเมียมและความเรียบง่ายตามสไตล์ญี่ปุ่น ใช้วัสดุคุณภาพสูงตลอดทั้งคอนโซล เบาะนั่งถูกออกแบบให้โอบรับกับสรีระผู้ขับ พร้อมระบบระบายอากาศและฟังก์ชันปรับไฟฟ้าในรุ่นสูงสุด หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 10.25 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายถูกติดตั้งเป็นมาตรฐานในหลายรุ่น พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Bose ที่มาพร้อมลำโพง 12 จุดให้เสียงชัดทุกมุมในห้องโดยสาร ด้านเครื่องยนต์ Mazda Axela 3 ปี 2025 ยังคงมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน SKYACTIVG ขนาด 2.0 ลิตรให้กำลังประมาณ 155 แรงม้า และเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรให้กำลังสูงสุดถึง 186 แรงม้า โดยทั้งสองรุ่นมาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ถูกปรับจูนให้ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น รวมถึงมีระบบ M Hybrid ซึ่งเป็นระบบไฮบริดแบบ Mild Hybrid ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันและการขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้นโดยไม่ต้องเสียพื้นที่แบตเตอรี่ในห้องโดยสาร Mazda ยังคงให้ความสำคัญกับสมรรถนะการขับขี่ตามแนวคิดจินบ้าอิไตหรือความเป็นหนึ่งเดียวระหว่างคนกับรถ ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนใหม่เพื่อให้ความนุ่มนวลและแน่นหนึบมากขึ้น ช่วยให้ขับในเมืองก็รู้สึกสบาย หรือจะเร่งบนถนนสายยาวก็ยังมั่นใจ ระบบ G Vectoring Control Plus GVC Plus ช่วยควบคุมแรงบิดขณะเข้าโค้งให้รถเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น และทำให้ผู้โดยสารรู้สึกนิ่งขณะเดินทาง เรื่องความปลอดภัย Mazda Axela 3 ปี 2025 มาพร้อมระบบ i-Active Sense ที่ครบครันอาทิระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวางด้านหน้า ระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบตรวจจับจุดบอดขณะเปลี่ยนเลน และกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศา เพื่อความปลอดภัยทั้งขณะขับขี่และจอดรถ นอกจากนี้ Mazda ยังเพิ่มเทคโนโลยีการจดจำใบหน้าเพื่อปรับค่าที่นั่งและระบบความปลอดภัยให้เหมาะสมกับผู้ขับแต่ละคนอีกด้วย สำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน Mazda Axela 3 เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและนอกเมือง ด้วยอัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมในรุ่น M Hybrid ซึ่งสามารถทำได้เฉลี่ยถึง 18-20 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ระบบช่วงล่าง และการควบคุมพวงมาลัยที่แม่นยำทำให้การขับรถในถนนแคบหรือช่วงที่มีรถติดก็ยังคงความคล่องตัวและสะดวกสบาย Mazda ยังให้ความสำคัญกับผู้ใช้รถรุ่นใหม่โดยเพิ่มฟีเจอร์ที่เกี่ยวข้องกับการเชื่อมต่อ เช่นแอปพลิเคชัน My Mazda ที่ให้ผู้ใช้สามารถตรวจสอบข้อมูลรถ นัดหมายบริการหรือสั่งสตาร์ทรถผ่านสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวก ระบบการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ก็ถูกนำมาใช้เพื่อให้ผู้ใช้มั่นใจว่ารถจะมีฟีเจอร์ใหม่ๆอยู่เสมอโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ Mazda Axela 3 ปี 2025 วางจำหน่ายในหลายรุ่นย่อย เพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นมาตรฐานที่เน้นความคุ้มค่า รุ่นกลางที่ให้สมดุลระหว่างเทคโนโลยีกับราคา หรือรุ่นสูงสุดที่อัดแน่นด้วยอุปกรณ์และความหรูหราใกล้เคียงรถยุโรปแต่ในราคาที่จับต้องได้ ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นสมรรถนะที่มั่นใจเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและความปลอดภัยรอบด้าน Mazda Axela 3 ปี 2025 ถือเป็นรถยนต์ที่เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความลงตัวในทุกมิติของการเดินทาง ทั้งในชีวิตประจำวันและในโอกาสพิเศษ หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดแบบละเอียด ชัดเจน